สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาพี่กรองนะครับผม พามารับชมครับงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดสอง มา สองเจ็ด นะครับให้บน เจ็ดสอง มา สองเจ็ดท่านผู้ชม เอา มาหอดมาถึงแล้วนะครับบรรยากาศแดดครับมื่อนี้บรรยากาศแดด เขาไปชมเขาไปฟังน้ำกันนะครับอยู่หน้าบ้านพี่กองนี่แหละ อ่าถือว่า สูตรใหม่ถือว่าเดินดีของเพนอีหลี นะครับมาตกกับ
ฮ้อนค่ะ
<laughs> ฮ้อนนะ
เขาเก่าห่มก่อน
แดดฮ้อนแดดฮ้อนเขาห่มก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่กอง
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงโชคหมันบ่
ได้อยู่ค่ะ
เออเอานะครับบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจมาให้
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับเล็กๆน้อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า นะครับ ก็ถือว่าเดินดีเนาะ
ค่ะ
สูตรใหม่เนาะ
สูตรไม่เดินดีค่ะ
อืม เดินดีแต่ว่าผันมาตกกลับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ได้ได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะ
อ่า ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะงวดนี้
อ่ะเอาเดี๋ยวงวดที่แล้ว
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยสลับกัน นะครับ
ค่ะ
นี่ครับเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นเจ็ดสี่ตัวร่อง
ไปออกอันเลขอันลอตเตอรี่เลขไทยนะคะ
เลขท้ายบ่
เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่ค่ะ
โอ
เลข้ไทยหมุนสี่ครั้ง
แต่ว่า เจ็ดสองนะครับมาสองเจ็ดมาตกกลับ
ค่ะ
อ่าเอา นะครับ <laughs> เออ มาตกกลับนะครับเนาะอ่าเจ็ดสองมาสองเจ็ด
ค่ะ
ชุดล่างท่านผู้ชม
ชุดล่าง
ชุดล่างนี่เพิ่นก็ให้เจ็ดสองคือกัน
ค่ะ
นะครับเมื่อนั้นมายำโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ก็ว่าตรงกันที่เจ็ดสอง
ค่ะ
กับสามสองนะครับตรงกัน
กับสามสองตรงกัน
ตรงกันสองคู่
ค่ะ
อ่า โอ้ นะครับมาตกกลับ
มาตกครับ
<laughs> เอานะครับ
ค่ะ
งวดนี้ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
สูตรเก่าเน้นบ่
สูตรเก้านี่แหละ
สูตรเนี่ยเดินดี
ค่ะ
เนาะเออ
สูตรเก้าแต่ว่าสีอันกลับไปเอาสูตรที่ว่าเป็นตัวนะมันเดินบ่
ตัวนั้นมันจะมันจะมา
ค่ะ เอาไปถือตัวตรงสูตรนั่นค่ะวันนี้
อ่า อ่า
ตัวนั้นเข้าตรงวันนี้
เอานี่ละ เอาสูตรนี้ละเออ
ค่ะสูตรเก้านี่ละ
อ่า เอานะมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม
ตัวนั้นน่ะเป็นตรงได้วันนี้
ครับ อืม
เฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะ สูตรกลับไปเอาสูตรนั่น
ครับ
มันจะออกเป็นตัวตรงค่ะ
อืม
เพิ่มเพิ่มหลักร้อยอีกหลักหนึ่ง
อืม
เพิ่มจากหนึ่งเป็นสอง
ครับ
เพิ่มจากอันหนึ่งอันเพิ่มเป็นสองค่ะไปเป็นสามตัวมันจะได้
อืม อืม
หลักร้อยอีก
ได้สูตรใดที่ให้ขึ้นตัวนี้
ตัวนี้หลักงวดที่มานี่ค่ะ
อ่า เอางวดนี้ ชุดนี้
ชุดนี้ฟังนี่ค่ะ
อ่าฟังไหน
ฟังนี่ค่ะ
ฟังนี่บ่
ค่ะ
อ่า
เลขหลักร้อยนั่นมีแปดมีเจ็ดมีสอง
ครับ
แกเน้นที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดกับแปดก็ได้ค่ะบัดนี้
อืม
เอาเจ็ดก็ได้ค่ะหลักร้อยนี่
อืม
หลักสิบมีแปดกับศูนย์เน้นที่แปด
ครับ
ค่ะหลักหน่วยมีสามกับเก้าเน้นที่เก้าค่ะ
อ่า
เน้นที่เก้า
อันนี้หลัก
อันนี้หลักหลักร้อยค่ะ
หลักร้อย
ค่ะเพิ่มมาอีกหลักหนึ่ง
มีแปดมีเจ็ดมีสอง
เจ็ดมีสอง
อ่า
เน้นเจ็ดค่ะ
อันนี้หลัก
หลักสิบ
หลักสิบ
มีแปดกับศูนย์เน้นที่แปด
มีแปดกับศูนย์เน้นที่แปด
ค่ะ
ครับ
อันนี้หลักหน่วยนี่
อ่า
มีสามกับเก้าเน้นที่เก้าค่ะงวดนี้
มีสามกับเก้า
เน้นที่เก้า
เน้นที่เก้า
หลักหน่วย
อ่า
อันนี้หลักสิบนี่หลักร้อย
ครับ
ค่ะ
จับ
จับคู่ได้เน้นคือเจ็ดแปดเก้าค่ะตัวเน้น
ตัวเน้นเจ็ดแปดเก้า
ตัวเน้น ค่ะ
ครับ
ตัวรองเจ็ด เจ็ดแปดสามค่ะ
ครับ
เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ครับ
เจ็ดศูนย์สามค่ะ
อ่า เอา
สี่คู่คือเก่า
เดี๋ยวเบาเถาจึงกี่เขียนให้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อนะครับเบิ่งสูตรบังเงาะพี่กองไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่า นะครับ หลักร้อยมีเจ็ด
มีเจ็ดกับแปด
มีเจ็ดกับแปด
กับสอง
กับสอง
ค่ะ
เน้นขึ้นเน้นเจ็ด
เน้นเจ็ดค่ะ
ผู้ใด
ผู้ใดมักแปดก็แปดได้ค่ะ
ผู้ใดมักแปดจับเอา ผู้ใดมักสองเอาสองใส่
ค่ะ
หลักสิบแปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์
เน้นที่แปด
เน้นที่แปด
หลักหน่วยสามกับเก้าเด่นที่เก้า
เน้นที่เก้าค่ะ
อ่า ตัวเน้นก็คือแปดเก้า
แปดเก้าเม็ดเดียว
อ่าเม็ดเดียว
ค่ะ
นะครับตัวร่องคือแปดสามศูนย์สามศูนย์เก้า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชุดบน
ชุดบนค่ะ
อ่า ชุดบนท่านผู้ชมสามตัวเน้น
เจ็ดแปดเก้า
เน้นเจ็ดแปดเก้า
ค่ะแปดแปดเก้าก็ได้ค่ะ
นะครับตัวรอง ตัวรองเจ็ดแปดสาม
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สาม อ่า นี่ครับชุดนี้ได้พี่น้องได้ชุดบน
ค่ะชุดนี้แหละค่ะ
อ่า มันใจให้เกา
มันใจคือเก่า
อ่า มันใจให้เกา
แตกอีกคือเก่า
งวดที่แล้วลักสิบลักหน่วยสลับกันเนาะ
ค่ะ
อืมบาทก็เลยปรับมาเอา
เอาสูตรเก่าที่ว่าที่เป็นตัวสูตรเก่าแต่ว่าที่มันออกตัวตอนนั้นมันว่าออกตรงบางหนึ่ง
กระสุดเก้านี่แหละ อ่าอ่า อ่า ก็เลย
กลับมาเป็นสูตรเก่าคือเก่า
อ่ากระสุดเก้านั่นแหละท่านผู้ชม
แต่สูตรเดิมนี่แหละ
อ่า
เปลี่ยนหลักกันซื่อๆเจ็ดแปดเก้าค่ะ
มักคักๆคือ เจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
อ่า
ตัวเน้นเลย
เน้นคือแปดเก้า
แปดเก้าเลยเม็ดเดียว
อืม เน้นแปดเก้าเม็ดเดียว
ค่ะ
อ่า ตัวร่องคืออ่า
ตัวร่องคือแปดสาม
แปดสาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์สามค่ะ
ศูนย์สาม
ค่ะ
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ชุดบนหาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับเผื่อมา รางวัล อ่ารางวัลใหญ่เนาะ
ค่ะละวันเลขท้ายก็ได้บางหนึ่งค่ะสี่เจ็ดสี่เลยค่ะบางหัน
เลข อ่า อ๋ออืม
แล้ววันเลขท้ายค่ะ
อืม แต่ว่าชุดที่ให้สามตัว
อันผู้ซื่อๆ
ของเขามันมันบ่เข่าเพราะว่าหลักลอยมันบ่ได้
ค่ะ อันลอตเตอรี่นะคะ
ใช่ละ หลักลอยเบิ่งนึง
มันเป็นสี่เจ็ดสี่ค่ะ
จ้ะสี่เจ็ดสี่บ่ได้ดิพี่
เออเพราะว่าหลักลอยเฮาหก <laughs> หาผู้หาลอตเตอรี่เจ็ดสี่
บ่ผู้ซื้อซื้ออันลอตเตอรี่ ค่ะมันได้เด้ค่ะ
หาผู้ไอ้มีได้สี่เจ็ดสี่เออ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออเอานะครับไปหยิบหยิบลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้
ค่ะ
นะครับนี่แหละ นะครับชุดบนบนอย่างเดียวนะครับ
บนอย่างเดียว
อ่า
เอาล่างน้ำบอกค้างวดนี่
อ่าล่างเดี๋ยวก็จังมา
ค่ะ
อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ให้คัดให้คัดให้เน้นๆก่อนเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้ท่านผู้ชมหลักร้อยแปดเจ็ดสองหลักสิบแปดกับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หลักหน่วยสามกับเก้าเอา
ค่ะ
เดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวใหญ่ๆนะเพิ่นจังเบิ่งชัด
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งสูตรพี่กองเพิ่นว่าสูตรบางเงาะเพิ่นอาจจะไล่ตาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะพี่กองกัดเขียนให้ตามสูตรอ่ะเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะครับได้เบิ่งง่ายๆได้อพี่น้องเด้อนะครับพี่กอง นะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหลักร้อยแปดเจ็ดสองเน้นที่เจ็ด นะครับหลักสิบบนแปดกับศูนย์เด่นที่แปด หลักหน่วยบนสามกับเก้าเน้นที่เก้านะครับสามตัวนะครับพี่กองเพิ่นเน้นหลักร้อยเจ็ดได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักแปดมักสองจับใส่เอา
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่นจับหลักเจ็ด
แปดก็ได้ค่ะ
อ่า เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดสาม เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สาม นะครับ อ่าสองตัวแปดเก้า แปดสาม ศูนย์เก้า ศูนย์สามเน้นที่เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
กับแปดเก้า
ค่ะ
อ่ากันกับตัวไว้น้ำเด้อ
ค่ะกลับตัวไว้บนล่างกันไว้นำ
อ่า กันไว้น้ำหาลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ ค่ะ หาลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
นะครับ อ่าเพื่อได้รางวัลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
เพื่อได้โชคน้ำพี่กอง
ค่ะ
ถือว่าเดินดีเนาะ
ค่ะ
ปรับสูตรใหม่ก็ถือว่าเดินดีแต่ว่าผันมาตกกลับท่านผู้ชม
ค่ะ
งวดนี้แปดเก้า แปดสาม ศูนย์เก้า ศูนย์สาม กลับตัวไว้ด้วยแต่ว่าเน้นคักๆงวดที่เราตัวเน้นมาๆที่เจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ
มาตัวร่อง
มาตัวร่องค่ะ
มาเจ็ดสอง
แต่ว่าจะทีมซี่คู่นี่แหละภายในนี่แหละ
อ่าภายในสี่คู่นี่
ค่ะ
อ่าเน้นตรงๆแต่ว่ากลับตัวน้ำเนาะพี่กองเนาะ
กลับกลับเบิดทุกตัวให้กลับเบิดค่ะ
อืม โอ้มือนี่แดดคักเนาะมือนี่
เนียดคักมื้อนี่ค่ะ
แดดฮ้อนเออ
<laughs>
หมานอยู่เต้โชคหมานอยู่
แดดฮ้อน มานอยู่ค่ะ
เออโอ้ยผมก็ไปเน้นเจ็ดสี่ไปแล้วตัวเน้น
หนูก็เน้นคือกัน
เออเปิดมาเจ็ดสองเนาะ
มาเจ็ดสอง
อ่า เอานี่ครับสูตรเพิ่นกะนี่ละสูตรพี่กองท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเอาชุดล่างนะพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดล่างให้เพิ่นคัดให้ดีๆก่อนชุดล่างเพิ่นให้เจ็ดสองตรงกัน
ค่ะ
อ่าเนาะ
มันถ้าเป็นบนค่ะงวดนี้
เป็นบนชุดล่างชุดล่างบ่เข้า
ตะกี้พัดเป็นล่างอยู่เด้ค่ะ
อืม
ก็ต้องซื้อบนล่างไว้เนาะ
นี่สูตรพี่กองท่านผู้ชม
ค่ะ
หลักร้อยเอาอย่าสี่เพิ่นว่าหลักร้อยแปดเจ็ดสองเออ
ค่ะ
เอฟ ซี ตอนเฮาบ่สี่กับบ่เบิ่งเด้ ตอนเฮาสี่นี่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าอย่าสี่เพิ่นว่าอ่า
ค่ะ ผู้ใดล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม หลักสิบแปดกับศูนย์
ค่ะ
หลักหน่วยสามกับเก้า นะครับอ่า เพิ่นมาเอ่อ เพิ่นมาขายยังครับ
เพิ่นมาขายเห็ดเพิ่นมาถามขายเห็ดเห็ดกี่อ้อย
อ่า เห็ดขี้อ้อยท่านผู้ชมเมื่อกี้เพิ่นมาขายเห็ดขี้อ้อย
ค่ะ
อ่า นะครับ
พี่กวางมักกินจ้ะ
เน้นคักๆเจ็ด เน้นคักๆเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมตัวเน้น
ตัวเน้นเลยค่ะงวดนี้ที่
อ่าเจ็ดแปดเก้า
ตัวที่สิได้เงินค่ะ
ก็ตัวที่แสดงเงิน
ค่ะได้เงินรวยเลยงวดนี้
สามตัวนี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม
แตกเลยค่ะงวดนี้
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ ภายในสี่คู่นี่แหละค่ะ
อ่า
ต้องได้อันใดอันหนึ่ง
ตัวเน้นแปดเก้า
ค่ะตัวนักมัน
นะครับตัวร่องแปดสามศูนย์สามศูนย์เก้า
ค่ะ
อ่า
ตัวที่สีเฮงๆรวยๆในงวดสองพฤษภาเนี่ย
แปดเก้านี่มักเล่นวะ
แม่นเลยสุดยอดเลยค่ะ ตัวนี้ในดวงใจเลย
อ่าเอา จะประมาตัวร่องนี่บ่แปดสาม
เอามักตัวร่องกับกะก็ได้เด้ค่ะ
อ่า อ่า
ภายในสี่คู่นี่แหละ
จะประมาตัวร่องอ่า
ภายในสี่คู่นี่ห้ามทิม
อ่า มีแปดเก้า
ค่ะ มีแปดเก้ามีแปดสาม
แปดสามศูนย์เก้า
ศูนย์สามค่ะ
ศูนย์สาม
ต้องติดอันใดอันหนึ่ง
อ่า ต้องติด
ต้องติดตัวใดตัวหนึ่ง
อ่า
ค่ะภายในสี่คู่
อืม เอา
เมื่อกี้นี่ก็ติดอันใดอันหนึ่งอยู่
ได้สี่ตัวเนาะ
ในสี่ตัวนี่
อ่า นี่ครับท่านผู้ชมเอาขยับไปนะพี่กอง
ค่ะเมื่อกี้นี่ ค่ะ
อ่า นี่ครับงวดที่ผ่านมาผ่านมาตัวกลับนะครับท่านผู้ชมนี่
ค่ะ ขมาตัวกลับ
สี่คูนะครับชุดบน
ภายในสี่คู่ค่ะ
นะครับชุดบนเพิ่นเน้นเจ็ดสี่
ค่ะ
มาตัวร่องเจ็ดสองมาสองเจ็ดมาตัวกลับ
ค่ะ
นะครับเอางวดนี้พี่น้อง
ค่ะ
กลับตัวไว้นำในเด้อ
กลับตัวไว้พร้อมค่ะ
นะครับ อ่าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สามผู้ใดมักลักร้อยแปดกับสองจับใส่เอา
ค่ะ ได้อยู่
นะครับสองตัวแปดเก้าแปดสามศูนย์เก้าศูนย์สามเพิ่นเน้นที่แปดเก้านะครับสี่คู่นี้ยะถิ่มทำชม
ค่ะ
นะครับเน้นตรงๆ
เน้นบนกันล่างค่ะ
นะครับ อ่ากลับตัวไว้นำ
กลับตัวไว้พร้อม
นะสี่คู่
สี่คู่
อ่า มั่นใจได้ให้อีก
มันใจได้เฮอีกค่ะ
อ่า เอานะครับขอบคุณพี่กองท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กอง
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณค่ะโชคดีอีกเด้อค่ะโชคโชคมันมันๆ
ซีแฟนคลับทั้งสองทุกท่านนะครับให้โชคให้หมาน นะครับสวัสดีครับ